สวัสดีครับ พบกับผม devtai.com นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 32 แล้วนะครับ EP ที่แล้วก็คือจะสอนการแสดงสินค้าด้วย Bootstrap นะครับ EP นี้ผมก็จะมาสอนการแสดงสินค้า Show Product ด้วยฐานข้อมูลนะครับ ก็คือเรียกข้อมูลจากฐานข้อมูลมาโชว์นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ยังอยู่ที่หน้านี้นะครับมาอยู่ที่หน้าโค้ดของเรานะครับ ชื่อไฟล์ว่า project นะครับ แล้วก็อยู่ที่ show product นะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็จะไปเอาโค้ดจากไฟล์ที่ชื่อว่า menu.php นะครับ ก็คือถ้าใครได้ทำตามผมตั้งทุก EP นะครับ ก็จะมีไฟล์ที่ชื่อว่า menu.php นะครับ ให้ไปเอาโค้ดตั้งแต่บรรทัดที่ 3 ถึงบรรทัดที่ 7 มานะครับ ไป copy โค้ดมาเลยนะครับ เพราะว่าเราจะมามีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับ กด Ctrl C มานะครับ แล้วก็มาอยู่ที่ไฟล์หลักของเรานะครับ โอเค เอาโค้ดตัวนี้มา มาอยู่ที่ไฟล์ showproduct.php นั่นเองนะครับ showproduct.php นะครับ โอเค ผมจะมาวางไว้ข้างบนเลยนะครับ เปิดแท็ก php ก่อนนะครับ แล้วก็ปิดแท็ก php แล้วก็จะวางโค้ดลงไปนะครับ โอเคนะครับ โค้ดนะครับ ในการ query นะครับ ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะมาเปลี่ยนตัวแปรก่อนนะครับ query underscore type ของอันนี้ก็จะเป็น query underscore product โอเค query underscore product นะครับ select star from tbl type order by type id asc นะครับ ก็คือเรียกข้อมูลจากตาราง type ขึ้นมานะครับ แต่ของเรานะครับจะมาเปลี่ยนเป็นตาราง product เพราะว่าคลิปนี้ EP ที่ 32 นี้จะสอนเกี่ยวกับการแสดงสินค้านั่นเองนะครับ มาดูที่ฐานข้อมูลของเรานะครับ 127.0.0.1 นะครับ โอเค มาดูที่ฐานข้อมูลของเรา แล้วก็ชื่อ Database ว่า Pro นะครับ จะเห็นตาราง Product นะครับ Product คลิกเข้าไป 1 ครั้งนะครับ โอเคนะครับ ตาราง Product ก็จะมี p underscore id p underscore name แล้วก็ type id p detail แล้วก็ p img นะครับ ก็คือจะมี type id ก็คือมาจาก fk มาจากตาราง type ก็คือตารางประเภทนั่นเอง จะให้รู้ว่าสินค้านี้ของประเภทอะไรนะครับ คลิปนี้ก็จะมีการจอยตารางเข้ามานะครับ โอเค มาอยู่ที่หน้าโค้ดของเรานะครับ หน้าโค้ดนะครับ query underscore product select star from tbl type ไม่เอานะครับ เป็น select star from tbl product นั่นเองนะครับ พยายามเขียนให้ถูกกับฐานข้อมูลนะครับ tbl product โอเค ถูกต้อง order by type id นะครับ อันนี้ก็จะเป็น pid p_id asc การเรียงลำดับ 1 2 3 นะครับ โอเค result type ตอนนี้เปลี่ยนเป็น result pro โอเค result pro นะครับ mysql query ตัวแปร con เชื่อมต่อฐานข้อมูล query type ตัวนี้เปลี่ยนให้ตรงกับของตัวนี้นะครับ Query product all die แจ้ง error นะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ ในเมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ พยายามเช็คนะครับว่าถูกหรือเปล่า query product โอเค ในการเช็ค query นะครับ ก็จะมีการ echo ขึ้นมาเปิดโค้ดตัวนี้ออกมา เป็น query product save แล้วก็ไปลองรันดู จะได้มาแบบนี้นะครับ จะได้โค้ดแบบนี้ไม่ต้องไปตกใจนะครับ ให้ก๊อปมานะครับ นี่คือการเช็คนะครับ การเช็ค query นะครับ ว่าเราถูกตารางหรือเรา query ถูกต้องหรือเปล่า เราเรียกข้อมูลออกมาโชว์ถูกหรือเปล่า มาที่ไฟล์ SQL เลยครับ แล้วก็มาวางเลย วางเสร็จปุ๊บ กด go เข้าไปหนึ่งครั้ง โอเคนะครับ แสดงว่าเราเรียกข้อมูลถูกแบบนี้โอเคมา แล้วเราก็ไปปิดโค้ดบรรทัดนี้ไว้ กด save เข้าไป refresh ลำดับต่อไปนะครับ จะเป็นการวนลูปด้วย Foreach นะครับ ผมจะเรียกใช้ Foreach นะครับ บางคนใช้ do while ได้หมดนะครับ แต่ผมถนัด Foreach มากกว่า โค้ดจะสั้นกว่านะครับ โอเค ผมจะลบพวกนี้ให้มันเหลือแค่หนึ่งตัวอย่างพอนะครับ โอเค ลบไป แล้วก็เอาตัวนี้ลบออกไป กด save จะเหลือแค่หนึ่งตัวอย่างนะครับ เราจะมาวนเอานะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เปิดแท็ก php นะครับ Foreach นะครับ Foreach อย่างนี้ แล้วก็ตัวแปร variable นะครับ เราเปลี่ยนเป็นตัวแปรที่ได้มาจากการ query ของเรานะครับ ก็คือ result pro นั่นเองนะครับ มาจาก MySQL query ของตาราง product นั่นเอง กด copy ตัวนี้มา แล้วก็มาวางเป็น result pro นี้ as key ลบทิ้งไปเลยนะครับ ลบตัวแปร key ออก แล้วก็ลูกศรนี้ออก ให้มาเหลือแค่ as ตัวแปร value นะครับ ตัวนี้เราจะตั้งชื่อให้เราแบบเข้าใจนะครับ ว่ามันเป็นข้อมูลของอะไรนะครับ ของผมตั้งเป็นคำว่า row_pro โอเคนะครับ ก็คือจะมาจากแถวของตาราง product นั่นเอง ข้อมูลมาจากตาราง product ก็คือการวนลูปเนี้ย ตัวแปร result pro มาจากการ query ของตาราง product แล้วก็มาตั้งเปลี่ยนชื่อให้มันเป็น row pro นะครับ เวลาเราเรียกใช้นะครับ โอเคนะครับ ในเมื่อเราทำแบบนี้เสร็จแล้ว จะเห็นข้างในปีกกาไหมครับ ตรงนี้ มันจะเห็นคำว่าโค้ดนะครับ เราไปเอาตัวนี้มาเลยนะครับ กด คัดออกมาเลยนะครับ แล้วก็มาวางในนี้เลยนะครับ มาวางเสร็จปุ๊บ จะสังเกตนะครับ มันยังไม่ถูกต้องนะครับ ก็คือตัวเนี้ยการวนลูปตรงเนี้ยเราต้องปิดหลังปีกกาเปิดก่อนนะครับ ปิดแท็ก PHP นะครับ โอเค เครื่องหมายเปิดแล้วปิดแท็ก PHP ครับ แล้วเราก็จะมาเปิดแท็ก PHP ตรงปิดปีกกาปิดตรงนี้อีกนะครับ เปิดแท็ก PHP แล้วก็ปิดแท็ก โอเค นี่คือการวนลูปที่ถูกต้องนะครับ แบบนี้นะครับ PHP เปิด Foreach ตัวแปร result pro as row pro แล้วก็ปีกกาแล้วก็ปิดแท็ก PHP แล้วก็ตัวนี้นะครับ ในเมื่อเราได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เราลองมาเซฟดูนะครับ แล้วก็ลองมารันดู โอเคนะครับ จะเห็นว่ามันวนลูปข้อมูลมาแล้วครับ มา 4 ข้อมูลนะครับ มาดูในตาราง Product ของเรานะครับ ก็มี 4 ข้อมูลนะครับ ที่เห็นอยู่ยังไม่ตรงเพราะว่าเรายังไม่ได้ชื่อตัวแปรของมันเข้าไป โอเคครับ มาดูที่บรรทัดที่ 17 นะครับ head 5 class class title class title นะครับ ตรงนี้เราจะเปลี่ยนให้มันตรงกับชื่อฐานข้อมูลนะครับ ก็คือพิมพ์แท็กเปิด PHP เลยครับ เปิด PHP แล้วก็ปิดแท็ก PHP นะครับ ตรงนี้เราจะใช้ภาษา PHP นะครับ ก็คือ echo echo ตัวนี้นะครับ echo dollar sign ตัวแปร row underscore pro แล้วก็สี่เหลี่ยมฟันหนูข้างในนะครับ echo dollar sign row pro นะครับ ก็สังเกตนะครับว่า row pro มาจากไหน มาจากการวนลูป Foreach ที่เราได้วนลูปไว้ แล้วก็สร้างชื่อให้มันนะครับ ก็คือตัวนี้ในการเรียกใช้นะครับ ข้างในนะครับ เราก็มาดูที่ฐานข้อมูลนะครับ ว่าเราจะให้มันชื่อ เราสร้าง database ชื่อว่าอะไรนะครับ pname นะครับ database ชื่อว่า pname ผมก็จะมาเปลี่ยนเป็น underscore p underscore name pname นะครับ คือตัวนี้นะครับ ลองเซฟแล้วก็มาลองรันดูนะครับ โอเคนะครับ ลองเซฟแล้วมารันดูเสร็จแล้ว จะเห็นคำว่า product 1 product 2 product 3 product 4 ตรงกับฐานข้อมูลเลยใช่ไหมครับ ตรงนี้ นี่คือการเอาฐานข้อมูลเรียกมาโชว์นะครับ ต่อไปนะครับ ตรง p class class text นะครับ ก็คือรายละเอียดนะครับ เราลบออกไปจนถึงตรงนี้ ลบตั้งแต่ลบภาษาอังกฤษออกไปให้หมด กด save ก็จะเป็นโล่งๆอยู่นะครับ เป็นโล่งๆ โอเค กด save เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะมาพาจอยตารางนะครับ จอยตารางในการเรียกของประเภทออกมาโชว์นะครับ โอเค enter ลงมา เดี๋ยวขอจัดโค้ดก่อน select star from order by ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นในการจอยตารางนะครับ เราต้องสร้างชื่อให้ตารางนั้นก่อนนะครับ เหมือนกำหนดให้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ select star from tbl product as p ก็คือตารางเนี้ยเป็น p นะ ประมาณเนี้ย บอกกำหนดไว้ว่าคือ p นะครับ ในการจอย ส่วนบางคนก็จะไม่ได้ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่คนที่ถนัดนะครับ แต่ผมจะสร้างให้มันรู้ไว้ก่อนว่าตาราง product คือ p แล้วก็พิมพ์ตามผมเลยนะครับ inner join inner join ตารางอะไรนะครับ เรามาดูที่ฐานข้อมูลนะครับ inner join ตาราง type นะครับ tbl type นะครับ พิมพ์ให้ถูกนะครับ tbl underscore type นะครับ as t นะครับ ก็คือตาราง type นี่ตัวย่อคือ t นะครับ โอเค เราในเมื่อจอยเสร็จแล้วต่อไปนะครับ enter ลงมา in นะครับ พิมพ์คำว่า in แล้วก็ in อะไร จอยกับอะไรนะครับ ก็คือ fk กับ pk นั่นเองนะครับ in p จุด type id บางคนงงว่า p จุด type id มาจากไหน p จุด type id ก็มาจากตาราง product ก็คือตาราง product ผมตั้งชื่อว่าเป็น p ใช่ไหม ส่วน type id มาจาก fk ของตาราง type นั่นเอง ส่วนตาราง type ก็จะมี type id เหมือนกัน โอเค p จุด type id เท่ากับ t จุด type underscore id เนี่ยครับ ตัวนี้มันจะสอดคล้องกันนะครับ ในการจอยตาราง ในเมื่อจอยเสร็จแล้ว order by ตัวนี้ p underscore id เราต้องเติม p ให้มันด้วยนะครับ p จุดให้มันด้วย เพราะว่าเรากำหนดตาราง product เป็น p โอเค กด save ก่อนนะครับ แล้วก็เรามาลองเช็คก่อนนะครับ เปิด echo 2บรรทัดนี้ขึ้นมา นี่คือการเช็คนะครับ โอเค มาลอง refresh ดู จะเห็นอย่างนี้นะครับ show product บรรทัดที่ 7 นะครับ บรรทัดที่ 7 นะครับ อ๋อ ผมพิมพ์ผิดไปนะครับ ตรงคำว่า in นะครับ ไม่ใช่นะครับ ต้องเป็นคำว่า on นะครับ on on นะครับ ขออภัยนะครับ ผมสับสนนิดหน่อยนะครับ ก็คือเขียนโปรแกรมมาเยอะ ก็เลยสับสนนิดนึงนะครับ เปลี่ยนเป็นคำว่า on นั่นเองนะครับ การจอยนะครับ ขออภัยนะครับ ลอง refresh ดูนะครับ โอเค ได้แบบนี้มา เราก๊อปตัวนี้มา ไม่ต้องตกใจนะครับ เรามาเช็คใน SQL นะครับ แล้วก็มาวางเลย วางเสร็จปุ๊บกด go เข้าไปนะครับ จะเห็นข้อมูลมานะครับ ข้อมูลมาของตาราง Product แล้วก็มาดูฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นตารางของประเภทนะครับ จะมาอยู่ในแถวเดียวกันก็คือ เห็นไหมครับ จะรู้ว่าสินค้านี้ประเภทอะไรนะครับ โอเค ในเมื่อจอยสำเร็จแล้ว ต่อไปนะครับ ไปปิดโค้ดตัวนี้ ต่อไปผมก็จะมาอยู่ในที่บรรทัดที่ 25 ที่ผมได้ว่างไว้นะครับ ก็จะพิมพ์คำว่าประเภท โอเค ประเภท ตรงนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ประเภท เราก็เปิดแท็ก PHP เลยนะครับ PHP ปิดแท็ก PHP หรือจะก๊อปตรงนี้มาก็ได้นะครับ แล้วก็ echo echo ตัวแปร robo อย่างนี้นะครับ เราจะมาให้มันเป็นชื่อประเภทนะครับ เรามาดูที่ฐานข้อมูลนะครับ มาดูที่ตารางประเภทสินค้านะครับ ตารางประเภทสินค้า เนี่ยครับ ชื่อว่า type name นะครับ type name เราต้องพิมพ์ให้ถูกนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น type type name type name นะครับ กด save เข้าไปนะครับ มาลองรันระบบดู จะเห็นว่าประเภทเข้ามาแล้วนะครับ ประเภทเข้ามาแล้ว ประเภทเข้ามาแบบนี้แล้ว แล้วก็ตรงนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนได้ตรงปุ่มนี้ เปลี่ยนเป็นคำว่ารายละเอียดได้โอเค รายละเอียดนะครับ ตรงนี้กดเซฟเข้าไป รายละเอียด จะเห็นว่าข้างบนนี้ครับ มันติดกับ navbar เลยนะครับ เราสามารถสไตล์ให้มันได้เลยนะครับ ตรงนี้อยู่ที่บรรทัดที่ 20 div class class text นะครับ ตรงนี้ style width ตรงนี้เราพิมพ์ต่อข้างหลังนี้ได้เลยนะครับ เคาะวรรคเข้าไป พิมพ์คำว่าmargin นะครับ margin top นะครับ margin top ก็คือมาจากข้างบนนะครับ เอาเป็น 10 px แล้วก็ปิดนะครับ ตรงนี้ margin top นะครับ อย่าลืมปิดคำสั่งด้วยนะครับ semicolon นะครับ เห็นไหม มันห่างมาแล้วนะครับ มันห่างมาแล้ว แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ จะเห็นว่ารูปยังไม่เปลี่ยนใช่ไหมครับ รูปมันยังเป็นของ Bootstrap อยู่นะครับ เราลิงก์ตรงๆ รูปเรายังไม่ได้ลิงก์จากฐานข้อมูลโดยตรงนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ รูปจะลิงก์จากฐานข้อมูลโดยตรงนะครับ ดูที่บรรทัดที่ 21 นะครับ ถ้าตามผมนะครับ หรือถ้าดูที่ image class นะครับ src backend p underscore img แล้วก็ชื่อโค้ดรูปนะครับ .jpg ตรงนี้นะครับ Back end เราไม่ต้องไปยุ่งนะครับ เราเรียกผ่านถูกอยู่แล้ว p_ing folder png เราก็เรียกถูกอยู่แล้วนะครับ เราจะมายุ่งกับตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราลบเลยนะครับ ลบ ก็ใช้คำสั่งของ PHP เหมือนเดิมนะครับ เปิดแท็ก PHP นะครับ PHP แล้วก็ปิดแท็ก PHP แล้วก็ echo echo เสร็จ แล้วก็สี่เหลี่ยม อย่าลืมครอบฟันหนูให้มันนะครับ แล้วก็ปิด ตรงนี้นะครับ ข้างในฟันหนูนะครับ เราก็มาดูที่ฐานข้อมูลนะครับ ว่าตารางรูปชื่อ field รูปภาพเราชื่อว่าอะไร คอลัมน์รูปภาพนะครับ ชื่อว่า pimg นะครับ เราก็ไปพิมพ์คำว่า p_img เลย แล้วก็กด save เข้าไปหนึ่งครั้ง ลอง run ระบบดูนะครับ แสดงว่ารูปยังไม่มานะครับ โอเคนะครับ อ๋อ ยังไม่ได้ใส่คำว่า row pro นะครับ อย่าลืมเด็ดขาดนะครับ ในการวนลูป เรากำหนดชื่อให้มันแล้ว เราต้องใส่ให้มันนะครับ มันจะได้หาเจอนะครับว่า row อะไรนะครับ echo data sign row underscore pro โอเค ตรงนี้น่าจะถูกแล้วนะครับ row pro นะครับ กด save เข้าไป อ่ะ รูปมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็อาจจะเยอะนานหน่อยนะครับ ก็อยากให้แบ่งความรู้ให้ทุกคนนะครับ แล้วก็ฝึกกันเยอะๆนะครับ คนที่ติดตามผมมาตลอด แล้วก็คนที่รอติดตามผลงานผมมาตลอด ผมก็ขอขอบคุณนะครับ แล้วก็ฝากกดช่อง devthai.com แล้วก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆนะครับ ครับ คลิปนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ